สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับผมจะพาทุกท่าน มาพบกับคำทำนายดวงตามตำราพรหมชาติของไทยโบราณนะครับ วันนี้จะขอทำนายสำหรับท่านที่เจ้าชะตาตก คนต้องคือคาหรือ ไม้หนีบคอนะครับสำหรับท่านที่ตกปีนี้ ได้แก่ท่านที่ อายุครบเพศชายนะครับได้แก่ท่านที่อายุครบ 21 ปี 33 ปี 45 ปี 57 ปี และ 69 ปี เพศหญิง ได้แก่ท่านที่อายุครบ 17 ปี 29 ปี 41 ปี 53 ปี และ 65 ปี สำหรับท่านที่ตกไม้หนีบคอหรือคนต้องขือคาท่านว่าปีนี้เปรียบเสมือนมีไม้มาหนีบคอคุณ เหมือนคุณต้องโทษต้องคดี มีเคราะห์หามยามร้าย มักจะมีเรื่องวุ่นวายในครอบครัวและตนเอง จะถูกจองจำหรือไม่มีความสุขกายสบายใจเลย อาจจะต้องมีเรื่องเป็นความขึ้นโรงขึ้นศาล ผ่านต้องเสียเงินเสียทองอยู่เรื่อยไป สุขภาพร่างกายในปีนี้ ท่านว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนัก มักมีเหตุให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่บ่อยครั้ง ให้พึงระวังในเรื่องการใช้รถใช้ถนน พึงระวังนี้ก็คืออย่าประมาท แม้แต่เสี้ยววินาทีคุณก็ประมาทไม่ได้เลย ความรักในปีนี้ไม่ค่อยดีถึงปานกลาง มักมีเหตุให้คอยทะเลาะกันบ้างเป็นบางครั้งนะครับต้องคอยประคับประคองให้รอด หากคนโสดให้พึงระวังเพศตรงข้าม ไม่ควรไว้เนื้อเชื่อใจ อาจถูกหลอกให้เสียเงินเสียทรัพย์ หากแต่ต้องใช้เวลานะครับ คือถ้าคนเข้ามาในปีนี้คุณต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกัน ให้ดีนะครับ ทางที่ดีก็ดูใจให้ข้ามปีไปเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะโดนเขาเข้ามาหลอกได้ง่ายมากๆการงานปีนี้นะครับ มักมีเรื่องให้วุ่นวายมาเกี่ยวข้องเสมอ พึงระวังคนรอบข้างที่คอยอิจฉาหรือยุแยให้มีเรื่องมีราว แต่ก็จะยังมีผู้ใหญ่นะครับ คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณบ้าง ให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆ ที่คุณเจอในปีนี้แหละนะครับ ก็ได้เบาบางลงบ้าง หากคุณมีการค้ามีการขายในปีนี้ถือว่าไม่ดี ไม่เสียมากนักก็คือขายไม่ดีนั่นแหละนะครับพอปานกลางนะครับการลงทุนเริ่มต้นลงทุน ก็ขอให้ข้ามไปก่อนเลยนะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ให้คิดดีๆนะครับไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับ การลงทุนกับคนแปลกหน้าน่ากลัวมากๆนะครับสำหรับปีนี้อาจมาตีสนิทเพื่อหลอกลวงคุณทำให้คุณเสียชื่อเสียงเสียทรัพย์สินได้ในภายหลังนะครับโดยสรุปเลยนะครับคนตกไม้หนีบคอหรือคนต้องขือคาชะตาท่านว่าปีนี้เคราะห์ร้ายมากๆนะครับให้นึกภาพตามผมเนาะนะครับเหมือนมีคนเอาไม้มาหนีบคอคุณขังคุณไว้อยู่ในพื้นที่จำกัดนะครับ ก็คือมันเป็นปีที่ไม่ดีเลยนะครับอาจต้องเป็นความขึ้นลงขึ้นศาล จะมีแต่เรื่องทำให้คุณร้อนใจนะครับใจคุณก็ร้อนเหลือเกินนะครับในปีนี้ไม่มีความสุขกายสบายใจเอาซะเลยนะครับมีแต่เรื่องต้องเสียเงินเสียทองนะครับ อย่าเดินทางไกลมากนักนะครับเพราะว่าอาจจะได้รับอันตรายได้นะครับ ก็ปีนี้ ไม่ค่อยดีนะครับตามที่ผมทำนายไปนะครับแน่นอนนะครับการที่ทำนายไปในลักษณะนี้สำหรับคุณที่ตก ไม้หนีบคอนะครับ ก็ อย่าไปหวาดระแวงนะครับหรือว่าตกใจอะไรมากนักนะครับ เราตกปีไม่ดีนะครับ ก็ยิ่งดีที่เรารู้ล่วงหน้าเนาะนะครับแม้ว่าใครจะแบบจะดีมากๆนะครับในตอนนี้เราก็ควรแบบตั้งสตินะครับควรเริ่มแบบเฮ้ย ต้องมีความไม่ประมาทนะครับในการใช้ชีวิตไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้นะครับก็มีความไม่ประมาทในทุกๆวินาทีนะครับแม้เสี้ยววินาทีก็ประมาทไม่ได้นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมหมั่นตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับผู้มีพระคุณนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่าน สวัสดีครับ
กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ